ในส่วนของผู้สนใจนะครับ ก็จะกดลิงก์นี้ สมาชิกนักธุรกิจอันแรกนะครับ เลือกสัญชาติไทย พิมพ์ชื่อไปนะครับ ชื่อไทย นามสกุลไทย พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษ ชื่อนามสกุลกัน เพศนะครับ อันนี้เป็นเลขบัตรประชาชน 13 หลัก วันเดือนปีเกิดนะครับ ก็เป็นปีคศนะครับ เลือกเดือนนะครับ แล้วก็เลือกวันที่ รหัสผ่านนะครับ ก็จะเป็นตัวอักษรและก็ตัวเลขรวมกัน 8 ตัวอักษรขึ้นไปนะครับ ให้รหัสด้านบนและยืนยันข้างล่างเนี่ยเป็นรหัสเดียวกันนะครับ หมายเลขโทรศัพท์อันนี้ก็ว่างไว้เพราะว่าไม่มีดอกจัน หมายเลขเบอร์มือถือนะครับ ที่อยู่นะครับ พิมพ์เลขที่นะครับ ข้างล่างก็เป็นซอยแขวง รหัสไปรษณีย์นะครับ กดค้นหา จะเลือกจังหวัด เลือกเขต แล้วก็เลือกรหัสไปรษณีย์ได้เลย นั้นเมลนะครับ ก็มาเลือก แอดเมลอะไร ถ้าต้องการให้คู่สมรสสมัครเป็นสมาชิกร่วมหรือไม่ ถ้าเลือกใช่เนี่ยจะต้องแนบหลักฐานการสมรสด้วยนะครับ ก็เลือกไม่ใช่นะครับ จะได้ง่าย แล้วก็จะขึ้นรหัสและชื่อผู้แนะนำที่เราฝังไว้ในลิงก์นะครับ ตรงนี้นะครับค้นหาศูนย์การเรียนรู้ให้จิ้มที่ค้นหา และพิมพ์ชื่อศูนย์การเรียนรู้ไปนะครับ พิมพ์คำว่าสยามคำเดียวก็เจอแล้วสยามบางโจเซ็นเตอร์ คลิกเลย เลือกยอมรับข้อตกลงทั้งหมดนะครับ กดสมัครสมาชิก แล้วก็กรุณายืนยันรหัสสปอนเซอร์ อ๋อ กดยืนยันด้วย กด confirm กดสมัครสมาชิก แล้วเขาก็จะให้เราตรวจสอบข้อมูลความถูกต้องนะครับ จากนั้นเราก็กดสมัครสมาชิกได้เลย แล้วก็จะเข้ามาสู่ในหน้าขอบคุณที่สมัครสมาชิกนะครับ ก็ถือว่าเป็นอันได้อยู่ในสายงานแล้วนะครับผม
และเขาก็จะขึ้นเป็นข้อมูลของเราก็คือชื่อตามบัตรประชาชนรหัสสมาชิกแล้วก็รหัสผ่านนะคะ อันนี้สำหรับใครที่จำไม่ได้ก็capture หน้าจอไว้ได้เลย หรือว่าจะจดใส่ในกระดาษหรืออะไรไว้ก็ได้นะคะ แคปเอาไว้ปุ๊บ และตรงนี้นะคะเขาจะมีเขียนขั้นตอนการยืนยันตัวตนนะคะ ก็คือเข้ามาที่เว็บไซต์ www.atomy.kr นี้นะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ กรอกรหัสของเรานั่นเอง ตรงนี้นะคะเราก็กรอกได้เลยค่ะ แล้วก็รหัสผ่านนะคะ เข้าสู่ระบบ หน้าตาจะเหมือนกับที่เราใช้บนเว็บไซต์ในคอมพิวเตอร์เลยนะคะ เราก็เลือกตรง choose file นะคะ อันนี้ก็เลือกได้เลยว่าทุกคนเก็บไฟล์รูปไว้ที่ไหนเนาะ อย่างเช่นอยู่ในนี้อิงก็จะเลือกเลือกเลือกมาและกดตรงยืนตกลงนะคะ เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ แต่อันนี้คืออิงยังไม่ได้อัปโหลดไฟล์เนาะ มันก็เลยไม่ขึ้นให้ แต่ว่าสำหรับใครที่อัปโหลดไฟล์นะคะ พอกดตกลงแล้วเนี่ยมันจะขึ้นว่ายืนยันสำเร็จนะคะ รอ 2-3 วันนะคะ ระบบจะทำการยืนยันตัวตนให้เข้าสู่ระบบและสามารถสั่งซื้อสินค้าและลง PV ให้ได้เลยค่ะ